สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและกะต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวคำกะสิมาหุงตังพี่น้องเอ้ยสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันอีเมะหุงตังเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวคำกะไปเอาหากองยางมาแล้วพี่น้องมื้อนี้กะเนาะก็ได้ยางหลายเติบพี่น้องกะสิมาหุงตังติดจักจั่นก่อนพี่น้องยางหมดแล้วเนาะแบบตัวก้อนหั้นนะเราหุงแล้วแล้วเราไปติดหมดแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยไปเอามาอีกไปกองมาอีกแล้วก็มาหุงพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยเด้พี่น้องยางเฮาก็เนาะอันนี้เสาค้ำไปอันนั้นไปกองเอามื้อเช้านี่เด้อันนี้ยางไม่ให้พี่น้องได้หลายเติบเลยพี่น้องนะอันนี้นะน้ำมันย่างพี่น้องเอ้ยเสื้อแก้วเนี่ยน้ำมันย่างอันนี้บั้งตังอันเสาค้ำที่เคยไปติดนะเนาะพี่น้องสองบังมันยางหมดแล้วหั้นนะพี่น้องก็สิหุงยางซะอีกเด้นะหมดยางแล้วยังตะดิวแกกแซกอยู่พี่น้องหมดสองบังแล้วแล้วก็สิหุงอีกสิหุงเกมไปติดมื้ออื่นพี่น้องนะหมดยางเลยสิมาหุงยางเสื้อไหมอีกพี่น้องเอ้ยสิให้อีเมะได้หุงเหอะเด้ดังไฟไว้เรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ก็ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยหม้อหม้อที่เฮาสิเอาเอามาหุงตังหั้นแหละพี่น้องหุงเสื้อหม้อนี่แหละเนาะเอาโบ่งอีบ่เมะขะล่นได้ยางอยู่พี่น่ะยาง
อันนี้ก็ยางอันนั้นก็ยาง
อันนั้นของไอ้ตันได้เล่ามันลือของน่ะพี่ของเฮาเลยยานนะอย่าหึนกงไม้ละฮ้อนแห้งบ่ยานมื้อนี้คือมีลมแน่เนาะยานเนาะมื้อนี้เป็นครึมๆได้พี่น้องว่านนี่ฮ้อนแห้งๆพี่น้องเอ้ยอีเมะกำลังค้างหม้อเนาะพี่น้องพี่แล้วลูกเด้พี่น้องกำลังหุงเนาะยังไม่ได้เสิร์ฟน้ำมันย่างได้เนาะเมะมันเคี่ยวให้มันแห้งๆค่อนๆพุ่นได้พี่น้องเอ้ยเฮาจังสิเสิร์ฟน้ำมันย่างเคี่ยวให้ตังแบบแห้งๆจนเป็นก้อนก่อนเฮาจังสิเสิร์ฟน้ำมันย่างเนาะอันนี้มันยางไม่ให้นั่นแหละพี่น้องนะอืมกะเกมไว้ติดมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยยังมีพ่อเสิร์ฟบ่แม่น้ำมันย่าง
ก็
น้ำมันย่างเสิร์ฟแล้วพี่น้องเป็นอะไรเมะคักอยู่บ่
จักแล้ว
พอดีบ่เสื้อลายกะย้อยเนาะเสื้อน้ำมันย่างลายกะ นี่ก็มาเถาะซื้อบังแล้วได้พี่น้องเอ้ยหุงเรียบร้อยเลยหั่นน่ะ อ้าแม่ หั่นน่ะ มันจะย้อยเลย เจ้าว่าได้ฮอตสองบังอันนี้เนาะแม่เนาะ เสื้อตังลายกะ มันติดน้ำปีจิกจันลายแท้ๆ เด้ๆแม่น่ะออกแล้วแม่ มันสิย้อยลงแล้ว ใช่ละฮะบินเอาลงแหละ มันบ่ดียางบินเหนียวคัก ตกปอกตกปอกไปติดกะ นั่นแหละเฮาจัง โอ้หุงซะอีก เด้พี่น้อง สิแล้วแม่ เด้พี่น้อง ได้ตังค์คักแล้วพี่น้องวันนี้ นี่ ไปติดมื้ออื่น เหนียวคักแล้ว น่ะตามนี้ละ เอาเสื้ออีกจะน้อยเบิ่งดูสตัวนี้ อืมเออตัวนี้ได้แม่เหนียวคักนะ อยู่บ่แม่ โอ้เหนียวคักดูเฮาบ่ซ้ำบางนั้นได้บางนั้นเหนียวคักอะไรเด้
มันฮ้อนบ่
ถ้ามัน มันตังบ่หลายนะติดจิจันแล้วก็บินออกก็มี สลาเฮาติดตอนนั้นสึแม่เอ้ย บินออก
ติด มันคือมันสิมีออก